ครับผมอยู่กับผมโนเนมอีกแล้ว
แป๊บนึงดิ
ตอนนี้มีใครกันบ้าง
แม่มาด
แนะนำ กับใคร กับคน โอ้ยพอ
เดี๋ยวเพิ่งรอก่อน
มึงจะเสียงดังทำไมล่ะเนี่ย
มาแล้ว
อ่า แล้วก็มีคนที่ไม่มีชื่อสองคนกับคนที่ไม่พูดอีกหนึ่งคนนะครับ กดสิครับรออะไร
I am the dinosaur.
อ๋อ I am the dinosaur นะครับผม กับคนกากที่ไม่ที่กากชิบหายไววอนนะครับผม
แล้วแม่หมอทำไมหน้าตามันเถื่อนๆ
<laughs> แม่งแม่งเถื่อนกว่าไดโนเสาร์อีกอะ
ดูดูหน้าตา ดูหน้าตามันดิ
เอาคุณแมมมอส
กูน่าเดินซอเถื่อนแล้วนะ
คุณแมมมอสย้ายไปอีกที่หนึ่งของฟากโลกไปแล้วนะครับผม
กูอยู่ไหนเนี่ยโอเคเจอใครไม่รู้ไอ้เจเราเพื่อนกันเพื่อนกัน
เอาแล้วครับ อ่ะมันไม่ใช่เจว่ะเพื่อน อะไรอะไร แม็กนัมเหรอ กิน เอ้ย ไม่ใช่ลูกโม่เหรอ เฮ้ย
เอาเลยเพื่อน
อะไรไม่เอาอ่ะเอาโอ้ยยังจะโดนอีกอะ ลูกซองอยู่เนาะ ตูมอ้าว
<laughs> มันลงไปแล้วไอ้หนุ่ม
เอาเลยเฟ่สู้เขา ไอ้ซิบหายไอ้ซิบหาย
ครับผม
โอ้มาอยู่ไหน
อ่ะเจอคนซาฟาดตุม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 เอาแล้วครับผมปรากฏตัวอีกคนนึงขึ้นมาแล้ว แหมไอ้นี่ไอ้ยาเอ้ยเอ้ยเอ้ยเราพวกกันไม่ใช่เหรอ
เอ้ยเรียบร้อยโดนตัวเองตาย
<laughs> โอ้
กูสาห์รอดอย่างดี
โชว์ไก่ไปอีกรอบหนึ่งแล้วครับผม ลอดช่องสิงคโปร์ อ๋อคุณแม่ม
เอ้ากูบินได้นี่หว่ากูลืมไปกูก็เดินอยู่ได้ตั้งนาน
เอาแล้วครับผม ถึงเวลาฟาร์มแล้วเราอะ ถึงเวลาฟาร์มแล้วครับผม เอามันลง <laughs> เอาแล้วครับผม
เอ้ยตรงนี้มันมีพื้น
ไดโนเสาร์คิวแมมมอสไปแล้ว
ตรงนี้มันมีพื้น
อ้าว
เดี๋ยวไอ้สัตว์เอ้ย
ตรงไหนไม่มีพื้นล่ะ
กูตายแน่
ตรงไหนไม่มีพื้นผมตอบว่าอ่ะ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 อุ้ยอุ้ยอุ้ยอ๋อ
อ่ารอได้ไงเนี่ย ชิบหายแล้วช่วยด้วย
บินบินบิน อันนี้ มาเริ่ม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 สถานการณ์ตึงเครียด ไม่มีใครพูดใครจ้านอกจากผมและตอนนี้ ไม่รู้ว่าได้ยินหรือเปล่าเนี่ยเสียงไม่น่าจะดังเนาะเกมนี้มันไม่มีเพลงผมปิดเพลงไว้
ไม่ได้เสียงคนร้องง้อ
ว้ากูทำซาเวงก็ได้ไง อยู่ไหนกันวะ
อ้าวกูเพิ่งรู้ว่าตรงนี้เรื่องมันรีได้
ลิอ้าวไดโนเสาร์คิวไปแล้ว
อืมฆ่ากูไอ้ฆาตกร มึงทำร้ายผมมึงนี่เหรอ
อ้าวแล้วกูจะขึ้นยังไงล่ะเนี่ย no oh my goodness เจอ
หนุบ
เจอที่ขึ้นแล้วอ้าวอะไรมาทงมาทงมาทีทีครับผม รู้จักแต่จีจีอะ you know เฮ้ยอยาอยาอยาใจเย็น เราจะต้องขึ้นไปให้ได้ครับผม อย่าเปิดเสียงดังดิมันสะท้อน อ้าว
ทุกอย่างมันโล่งเงียบไปแล้วไม่มีระเเบิดตรงนี้ได้ไง
หาย ผมเบื่อมากเลย ปืนแม่งชอบหายตอนจะมาเก็บเนี่ยตอนไม่เก็บแม่งไม่หายตอนเดินเข้ามาใกล้เสือกหายครับผมอ่าไดโนเสาร์คิวรัวๆเลยครับตอนนี้
อ้าวไอ้เจ๊ฆาตกรอีกแล้ว
นะเขาโหดอยู่แล้วไปแข่งระดับทีมชาติผมว่าน่าจะชนะนะ
กูไม่มีใครแข่งหรอก
เอ้ยอะไรอะไรแมมมอสอะไรอะไร อ๋ออ๋อ
ทำไมกูไม่เจอใครเลยวะเนี่ย
อะไรมึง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 แมมมงแมมมอสโอ้โหตายแล้ว
แล้วแม่มอสอยู่ไหนตอนนี้
คิวมันไปแล้ว ตอนนี้แมมมอสเขาย้ายที่นะครับไปอยู่กับแฟนเขาแล้วไปนั่งเล่นอยู่กับแฟนเขา
ดีดี
มาทีที ผมเจอจีจีโอ้เจอของดีครับผมเจอถังแก๊สที่บินไม่มีวันหมดนะ เอาละเก็บ
ทำหมดกูตบมึงอะเต้
ไม่หมดว่ะแต่แค่มันมีเวลาจำกัดอยู่แต่ไม่รู้ว่ามันบอกตอนไหน ไงเอาแหละ
เจเฮียโป
ได้เวลาบินเล่นแล้วครับผม
ไอเจโปมองว่ะ
ผมมี ผมมีโปรมองอยู่ไม่กลัวจื้อ
เอาเบิร์ดไปแดกเลย
หนึ่งสองสามสไนไม้ไม่ดีครับแต่ถ้าเป็นสไนแหลกอะถึงจะเอา โดนใครไม่รู้ยิงไปก่อน
เพื่ออะไร
โดนป่ะโดนป่ะ
เพื่อ
ไม่ไม่มีเสียงตอบรับ อ่าเจอแล้วมันขึ้นเตือน โดนอ่าตกตายซะ <laughs> อ่าตายซะ ตกแมป <laughs> เฮ้ยไม่ตกเว้ยโอ้ไม่ธรรมดา
ฮะ
โอ้ อ้าวเสือกโดนคิวเองซะงั้น โหล่วงมาเป็นซากเลยมึง
อะไร ไม่เล่นโว้ย
หัวร้อน
โอ้
โอ้โอ้โอ้
ได้คิวคนเดียวแล้วก็ตายรัวๆอีกแล้ว
หายก้าว อ๋ออ๋ออ๋อ
เจบอกว่าหาก้าอ่ะอ่ะ
ลงมาเลยเจ้
ไอ้เหี้ย
ลาก่อน วิไม่ตาย ซ้ำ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  อะไรปาระเบิดทำไม ไอ้ อ้าวตายตาย
ไปแล้ว
โอ้ยา
ยิงอะไรแค่ยิงลมทำไม
ยิงมึงไง ยิงมึงอะไร
เดี๋ยวเก็บชาร์จก่อน
ยิงลมทำไม
อยู่ไหนนะเจ๊ฮัลโหลอยู่ไหนเพื่อน
ฮัลโหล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 
เพื่อนนายอยู่ไหน
นายอยู่ไหนอะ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 
กูไปฆ่าสองตัวมันดีกว่า
โอ้ กากอะโอ้คุณแมมมอสโคตรกากครับผม อ่ะอ้าว
ลืมรีโหลด
อ้าวกูเจอคนนะผมโอ้โอ้ยอุ้ยไม่เล่นด้วยแล้วจ้า ไม่เล่นแล้วจ้าระเบิดหมดแล้วจ้า ไม่เอากับคุณแล้วจ้าไม่เอาแล้วจ้าโอ้กระสุนหมด โอ้
บึ้ม
พูดกูเอ้าเออ
เฮ้ยแมมมอสแมมมอสอะไรอะไรของคุณ
ชื่อกูเท่วะล่ะ ไม่เท่เลย
เขาว่าเขาก็ตั้งได้ว่ะ
อะไรของคุณ
มึงตั้งแบบกูนะ
เออเขาว่าตั้งได้ว่ะ
แมมมอสสวัสดีอะไรเฮ้ย โอ้
อ้าวตกแมปเหรอไอ้
สปายมันจะฟรักเกอร์
ชิบหาย
ตายอะตก
เอาไปเต้
เนี่ย
เฮ้ยข้างล่างมันใครมันยิงกัน
อ้าวดาร์กเอเจตกแมป ดาร์ก
อ้าวไปแล้วไอ้เจตกแมปตาย
เอเจตกแมป ไม่น่าเลยครับผมมา
กายจะตามมาไง
กูจะตามมึงโง่แล้วไอ้ห่า
อีกยี่อีกยี่สิบสามวิ
ยึดเลยแล้วกู
ไม่มีแป้งแต่มีตีน
เออไม่มีแป้งอ่ะพี่ตีนอะไรอะไรมา
ก็มันบอกอะใครมีแป้งมั้ง
ใครมีแป้งเพื่อนเพื่อนในห้อง เดี๋ยวดีๆก็ตะโกนลงมาเฮ้ยเฮ้ยตกแมปเฮ้ยเดียวเอ้ยเดียวเอ้ย
ตายกันเป็นโดจิน
ไอหนึ่ง เอาบ่
อุ้ยไม่ตกว่ะ
เอาบ่
เฮ้ยพีพีสโตพีพีพีสโตเดี๋ยวเดี๋ยวเราไปเขียว
ตาย
เอาตาย
<laughs> อ่ะมาจบไปแล้วครับสำหรับแมปนี้
มึงเล่นกันยังไงวะ มึงเล่นกันยังไงวะโอ้ตายแล้ว
ก็